สวัสดีเพื่อนๆผู้รักการปลูกทุกคนนะคะ วันนี้นุกจากบ้านผักมีรักจะพาทุกคนมาถอนย้ายต้นกล้าผักขึ้นฉ่ายนะคะ ที่นุกโรยๆเมล็ดไว้ในกระถางผักอื่นๆนะคะ เพื่อเอาไปแยกปลูกในกระถาง หรือจะเอาไปปลูกในแปลงผักก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่แม่โรยเมล็ดไว้ในกระถางปลูกผักอื่นๆนะคะ อายุประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ หลังจากนั้นนุกก็จะเอาดินที่นุกทำการปรุงไว้หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่กระถาง แล้วก็จะถอนแยกต้นนะคะ มาปลูกนะคะ ทีละต้นนะคะ แต่ว่า 1 กระถางนุกจะใส่ไป 3 ต้นนะคะ เผื่อว่าเขาตาย ส่วนต้นกล้าที่เล็กมากๆนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะไม่ติดได้นะคะ แต่ว่านุกก็จะเอามารวมๆกัน แล้วก็ใส่ลงไปในดินปลูกไปเลยนะคะ เมล็ดพันธุ์ขึ้นฉ่ายนี้จะใช้ระยะเวลาในการงอกค่อนข้างช้านะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์ถึงจะมีการเริ่มแตกรากขึ้นมานะคะ ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์แต่ละที่ แล้วก็ช่วงสภาพอากาศในแต่ละช่วงด้วยนะคะ ต้นกล้าก็จะมีต้นที่ทั้งเล็กแล้วก็ใหญ่นะคะ ส่วนต้นกล้าที่เล็กมากๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะไม่รอดได้นะคะ แต่เราก็จับรวมๆกันแล้วก็ปลูกไปเลยค่ะ เผื่อเขาจะรอด หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มๆเลยค่ะ แล้วก็นำไปวางไว้ในที่ร่มนะคะ ประมาณ 7 วันนะคะ ต้นกล้าขึ้นฉ่ายก็จะแข็งแรงแล้วก็ฟื้นตัวได้แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนจะเอาไปจิ้มลงในแปลงปลูกเลยก็ได้นะคะ หรือจะปลูกในกระถางแบบนี้ไว้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่โตแล้วก็นุกก็เก็บกินได้นานมากๆ นานหลายเดือนเกือบปีแล้วนะคะ ก็จะใช้วิธีการเด็ดใบล่างทานไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่ทำการตัดต้นนะคะ เพราะว่าเราเคยตัดทั้งต้นแล้วนะคะ แล้วก็เหลือตอไว้นะคะ ใบที่มันแตกขึ้นมาใหม่นะคะ มันจะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะคะ เราก็เลยใช้วิธีการแบ่งใบล่างทานไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้นุกด้วยนะคะ